หลังจากที่มีข่าวได้ไม่นานนะครับเชลซีก็สามารถปิดดีล และมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคีแนน ดูสบิรีฮอลล์ครับกองกลางที่เชลซีเซ็นสัญญามาจากทีมจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ ด้วยค่าตัวอยู่ที่ประมาณ30ล้านปอนด์ครับเซ็นสัญญากันจนถึงปี 2030 ถือว่าเป็นดีลที่เซอร์ไพรส์พอสมควรครับเนื่องจากเป็นการเซ็นสัญญาผู้เล่นในตำแหน่งที่เชลซีไม่ได้ขาดแคลนแล้วก็ยังมีตำแหน่งอื่นที่มีความสำคัญมากกว่าแต่ก็ถือว่าไม่ใช่การเซ็นสัญญาดาวรุ่งที่รอการพิสูจน์ตัวเองเหมือนที่ผ่านๆมานะครับ วันนี้เนี่ยเราก็เลยจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับกองกลางสัญชาติอังกฤษอย่างคีแนน ดูบิรีฮอลล์กัน แต่ก่อนที่จะไปติดตามเรื่องราวของเขานะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งช่องปาล์ม3บาท5บาทเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆหรือว่าใครอยากจะสนับสนุนช่องเพียงแค่ donate ด้วยการส่งเป็น Super Thanks ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ มาว่ากันถึงคีแนนดูสบิรีฮอลล์นะครับหรือชื่อเต็มๆก็คือคีแนนแฟรงค์ดูบิรีฮอลล์เกิดวันที่6กันยายนครับปี 1998 ในนครนอตติงแฮมครับ ดูบิรีฮอลล์เนี่ยเติบโตในเลสเตอร์เขามีความอยากเล่นฟุตบอลในช่วงที่ตัวเขาอายุแค่5ขวบเท่านั้นนะครับ แต่ด้วยความที่อายุเขายังน้อยเนี่ยทำให้ไม่มีทีมไหนอยากดึงเข้ามาร่วมทีมจนเป็นทางสโมสรเซฟเซตไดนาโมครับสโมสรท้องถิ่นในเลสเตอร์ที่มอบโอกาสให้เขาลงเล่นในรุ่นอายุไม่เกิน7ปี จนในปี 2006 เนี่ยฟอร์มของเขาในวัย7ขวบ กับการเล่นในทัวร์นาเมนต์วันอาทิตย์นะครับที่เขามักจะลงแข่งอยู่เป็นประจำหรือว่าพวกซันเดย์ลีกอะไรประมาณนี้ครับทำให้เข้าตาแมวมองอะคาเดมี่ของเลสเตอร์ซิตี้ที่มักจะมาชมเกมทัวร์นาเมนต์อยู่บ่อยๆและก็ทำให้เขาเนี่ยถูกดึงตัวไปร่วมทีมอะคาเดมี่ของเลสเตอร์ซิตี้ในปีต่อมาครับ ดูบิรีฮอลล์เนี่ยต้องแบกรับความยากลำบากอยู่เสมอด้วยความที่เขาเป็นเด็กที่ตัวเล็กนะครับเมื่อเทียบกับเด็กในรุ่นเดียวกัน แต่ด้วยความทุ่มเทและความเป็นนักสู้ครับเขามักจะเชื่อมั่นในตัวเองอยู่เสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะฝ่าฟันอุปสรรคและก็พยายามที่จะทำให้มันสำเร็จ ดูบิรีฮอลล์เนี่ยเล่นให้กับอะคาเดมี่ของเลสเตอร์ในทุกช่วงของอายุเลยครับ จนได้รับสัญญาอาชีพจากทางสโมสรในปี 2017 และในปี 2019 อีก 2 ปีต่อมาเนี่ยเจ้าตัวก็ได้รับเลือกให้เป็นนักเตะอะคาเดมี่ยอดเยี่ยมประจำปีนั้นอีกด้วย ซึ่งในระหว่างที่ดูสบิรีฮอลล์ฝึกซ้อมอยู่กับทีมชุดเยาวชนเนี่ยเขาก็ได้รู้จักกับนักเตะชุดใหญ่มากมาย ซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยได้ทำหน้าที่เป็นเด็กขัดรองเท้าให้กับเอ็นโกโลกองเต้ เจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์ถึงกองเต้ครับว่าในเวลานั้นเนี่ยกองเต้โชว์ฟอร์มในสนามได้อย่างยอดเยี่ยม ผมต้องมั่นใจว่ารองเท้าของเขาเนี่ยต้องไร้ที่ติในทุกๆวัน เพราะถ้าเขาเล่นแย่ขึ้นมาเนี่ยผมคงไม่อยากให้ใครมาว่าว่า ผมเป็นคนทำให้รองเท้าของเขาไม่สะอาด ผมเจอเขาบ่อยมากครับในสนามซ้อมและเขามักจะขอบคุณผมเรื่องรองเท้าอยู่เสมอเขาเป็นคนที่ดีมากๆจริงๆ จนในวันที่ 25 มกราคมครับปี 2020 ในศึก FA คัพเกมที่เลสเตอร์มีคิวเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ด นับเป็นครั้งแรกครับที่ดูสบิรีฮอลได้ลงเดบิวต์กับเลสเตอร์ชุดใหญ่ โดยในเกมนี้เนี่ยเจ้าตัวถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรองนาทีที่ 68 แทนที่ของเคลิชิ อิเฮียนาโช แล้วก็เป็นทางเลสเตอร์ครับเอาชนะไปได้1-0 แล้วก็อีก 2 วันต่อมาหลังจากการแข่งขันนัดนั้นดูสบิรีฮอลก็ถูกส่งไปยืมตัวกับแบล็กพูลครับโดยเจ้าตัวมีโอกาสลงเล่น 10 นัดทำไป 4 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ ก่อนที่ฤดูกาลต่อมาดูสบิรีฮอลจะขยายสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้ไปอีก 4 ปีและถูกปล่อยยืมอีกครั้งกับลูตันทาวน์ตลอดทั้งฤดูกาล 2020 ถึง 2021 โดยได้ลงเล่นถึง 40 นัดในทุกรายการเป็นตัวหลักให้กับทีมครับแล้วก็มีส่วนร่วมกับประตู 9 ลูกโดยแบ่งออกเป็น 3 ประตูกับ 6 แอสซิสต์ ในฤดูกาลต่อมาครับ 2021-2022 เนี่ยดูสบิรีฮอลในวัย 22 ปีได้กลับสู่ทีมชุดใหญ่ของเลสเตอร์ซิตี้ แถมการกลับมาครั้งนี้ของเขานะครับก็ได้ลงเล่นไปกับทีมเนี่ยถึง 44 นัดในทุกรายการทำไป 3 ประตูกับ 3 แอสซิสต์ พูดได้เต็มปากเต็มคำเลยครับว่าดูสบิรีฮอลเนี่ยเป็นหนึ่งในกำลังหลักของทีมเช่นกัน แล้วก็นับตั้งแต่ฤดูกาลนั้นมาเนี่ยเขาก็เป็นตัวหลักให้กับเลสเตอร์มาโดยตลอด แต่โชคไม่ดีครับที่ในฤดูกาล 2022 ถึง 2023 เลสเตอร์เนี่ยจบอันดับ 18 ใน Premier League ส่งผลให้ทีมจิ้งจอกสยามตกชั้นสู่เดอะแชมเปี้ยนชิพ แต่พวกเขาก็ใช้เวลาเพียงแค่ 1 ปีครับในการกลับมา เลสเตอร์สามารถคว้าแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพได้ไปครองแถมยังเป็นฤดูกาลที่ดีที่สุดในการค้าแข้งของดูสบิรีฮอลล์ด้วยนะครับ หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยระเบิดฟอร์มเทพสุดๆโดยการลงเล่นไป 49 เกมยิงไป 12 แล้วก็จ่ายไป 15 ในทุกรายการเป็นกำลังหลักช่วยให้เลสเตอร์คว้าแชมป์ลีกแล้วก็เลื่อนชั้นสู่ Premier League ได้สำเร็จ ดูเหมือนว่าอนาคตของดูสบิรีฮอลล์เนี่ยจะสดใสกับเลสเตอร์ครับ แต่ด้วยเรื่องปัญหาทางการเงินของสโมสรทำให้พวกเขาต้องเร่งขายนักเตะก่อนจะถึงวันที่จะครบกำหนด แล้วหวยก็มาตกที่ดูสบิรีฮอลล์ครับในเวลานั้นพวกเขาพยายามที่จะขายดูสบิรีฮอลล์ให้ทันนะครับ และทีมที่เป็นข่าวด้วยตอนนั้นอย่างไบรตันก็ดูเหมือนจะตกลงกับเลสเตอร์ได้หมดแล้วนะครับ แถมสื่อบางเจ้ายังรายงานว่าตรวจร่างกายกับสโมสรใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ดูเหมือนจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับสำหรับดีลนี้ระหว่างทั้งสองสโมสร จนกระทั่งสื่อชื่อดังของอังกฤษมากมายได้รายงานกันว่าครับ ได้มีสโมสรเข้ามาร่วมวงและพยายามปาดหน้าในดีลนี้นั่นก็คือเชลซี ซึ่งหลังจากที่เชลซีให้ความสนใจได้ไม่นานครับพวกเขาก็ไม่รอช้าที่จะติดต่อไปหาตัวนักเตะ ซึ่งนั่นทำให้ดูสบิรีฮอลล์เนี่ย สนใจเชลซีอย่างมากเลยครับ เชลซีมีการเสนอโปรเจกต์ที่น่าสนใจให้กับนักเตะ ยิ่งเจ้าตัวได้ร่วมทำงานกับนายเก่าอย่างเอนโซ มาเรสกา ผู้ที่สามารถดึงศักยภาพของเขาออกมาได้อย่างเต็มที่ จึงไม่ต้องน่าแปลกใจเลยครับที่เขาจะไม่ปฏิเสธข้อเสนอในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ก็ดูสบิรีฮอลล์ก็ตอบตกลงในทันทีในการย้ายมาอยู่กับเชลซีและมีการประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา เจ้าตัวให้สัมภาษณ์ถึงสไตล์การเล่นของตัวเองครับว่าเขาคือผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางบทบาทที่เป็น box to box ซึ่งเป็นที่ชื่นชอบในการเล่นเกมรุกด้วยนะครับรวมถึงเมื่อต้องเล่นเกมรับเขาก็พร้อมจะทุ่มพลังทั้งหมด 100% มีความกระหายอยากที่จะทำประตู โดยเห็นจากตัวเลขของเขาเนี่ยถือว่ามีสถิติเพิ่มขึ้นมาอย่างมากนะครับไม่ใช่เพียงแค่แต่การทำประตูรวมไปถึงเรื่องการแอสซิสต์ครับแล้วก็มีส่วนร่วมกับเกมด้วย ยิ่งในวัย 25 ปีมีประสบการณ์บน Premier League มาแล้วแถมเจ้าตัวยังเคยเป็นคนสำคัญของเอนโซ มาเรสกามาก่อน แน่นอนว่าเขาจะต้องเป็นคนสำคัญให้กับเชลซีในฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนสำหรับคีแนน ดรูบิรีฮอลล์นะครับ นี่ก็คือเรื่องเล่าของนักเตะคนใหม่ครับที่ย้ายมาจากเลสเตอร์ซิตี้เพื่อนๆคิดว่าเขาจะมีบทบาทมากน้อยขนาดไหนจะเล่นตรงไหนแล้วก็จะส่งผลกระทบกับคอนอร์ กัลลาเกอร์หรือไม่ คิดว่าฟอร์มจะโดดเด่นกับเชลซีหรือเปล่าลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ส่วนใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็สามารถ donate ด้วยการ Super Thanks วันนี้หมดเวลาแล้วครับขอบคุณมากๆครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ